คนเราหนึ่งคนนะครับคุณเจเจ
ค่ะ
ต้องใช้ชีวิตอีก แปดสิบห้า ปี แต่ยังไม่ให้ความสำคัญในเรื่องของการวางแผนการเงินที่ดีเลย เขาจะมีคำพูดคำหนึ่งว่า
ค่ะ
ถ้าวันนี้เรายังหาเงินในวันที่เราหลับไม่ได้อะ เราจะต้องทำงานไปตลอดชีวิต พอเข้ามาศึกษาปุ๊บ พอได้เห็นภาพเห็นประโยชน์จากการวางแผนการเงินให้กับตัวเองแล้วครับ
ค่ะ
ก็เริ่มที่จะนำไปเป็นอาชีพครับ ในการที่จะแนะนำคนอื่น เรื่องเงินน่ะมันเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตไหม
ถูก
ออกจากบ้านเนี่ยไม่มีเงินติดไปสักบาทเลยอ่ะสบายใจไหม
ค่ะ ไม่ได้นะ <laughs> ค่ะ
เออไปต่างจังหวัดสามวันอ่ะเออไม่มีเงินติดตัวไปเลยอ่ะเราก็ยังโหวางแผนลำบากเนาะ
ค่ะ
แต่วันเนี้ยครับคนเราหนึ่งคนอ่ะครับคุณเจเจ
ค่ะ
ต้องใช้ชีวิตอีกแปดสิบห้าปีจนถึงบางคนอ่ะถึงเก้าสิบเก้าปีถึงร้อยปีซะด้วยซ้ำอ่ะ
อืม ค่ะ
แต่ยังไม่ให้ความสำคัญในเรื่องของการวางแผนการเงินที่ดีเลย ยังคิดอยู่เลยว่าแค่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทั้งทั้งที่เขามีระเบิดเวลาหรือเขาดาวเวลาอยู่แล้วอะว่าอยากจะทำงานจนถึงอายุแค่หกสิบมีระยะเวลาทำงานอีกแค่ยี่สิบห้าปีสามสิบปีอะและเขาต้องใช้ระยะเวลาในช่วงการเกษียณนะครับไปอีกประมาณสามสิบปีแบบเนี้ยเออบางทีหลายๆคนนะครับยังไม่เคยคิดเริ่มต้นที่จะวางแผนซะด้วยซ้ำฉะนั้นวันนี้
อืม
สำหรับในเรื่องของการหาเงินนะครับหาได้มากได้น้อยไม่เกี่ยวอยู่ที่ตัวเราเองอ่ะมีวิธีในการจัดการหรือบริหารเงินยังไงอะครับให้เราสามารถใช้ชีวิตในโลกปัจจุบันอ่ะได้อย่างสบายใจแล้วก็ปลอดภัยมากกว่าอันเนี้ยผมว่าคือคีย์สำคัญในชีวิตนะ บางคนมีรายได้ที่มากแต่ชีวิตไม่ได้มีความมั่นคงเลย นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับบางคนมีรายได้ไม่ได้มากเท่าไหร่หรอกแต่เขาไม่ต้องแบกรับความกังวลความเสี่ยงต่างๆที่จะเกิดขึ้นในระยะเวลาการเดินทางตลอดชีวิตของเขาอะไปอีกแล้วแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เอออันเนี้ยสบายใจกว่า
แล้วอะไรที่มันคือความพอดีของคำว่ารายได้
ผมว่าแยกคำว่ามากน้อยออกเป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ค่ะ
วันนี้รับรายได้เข้ามาเนี่ยเคยมีวิธีการจัดการเงินของตัวเองเป็นส่วนๆไหมเช่นจ่าย fixed cost อ่ะ
อ่ะ ค่ะ อ่ะ
fixed cost fixed cost ส่วนแรกมีค่าน้ำอ่ะค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าคอนโดค่าบ้านต่างๆนานาพวกเนี้ยเท่าไหร่
ค่ะ
วันนี้ status ของคุณเจเจอ่ะ รายจ่ายมากกว่ารายรับหรือรายรับมากกว่ารายจ่ายรายรับมากกว่ารายจ่ายแล้วที่เหลือเอาไปทำอะไรเอาไปจัดการที่ไหน เอาไปเก็บออม
อืม
เอาไปลงทุน เอาไป
อืม
ทำอะไรได้มากกว่านี้อีกไหมนะครับ บางคนอ่ะหาได้น้อย แต่เก็บได้มากกว่าคนที่หาได้มากกว่า อันเนี้ยผมถือว่ามีการวางแผนการเงินที่ดีนะ บางคนหาได้เยอะกว่าก็จริง แต่สุดท้ายแล้ว ไม่เหลือที่จะเก็บเลย เพราะว่ามีหนี้สินหรือมีค่าใช้จ่ายที่เยอะเกินกว่าตัวเขาเองอ่ะควรจะมี นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นจะอาอาจจะไม่ได้มีตัวเลขนิยามหรอกครับว่าคนที่หารายได้ขนาดเนี้ยถือว่าหาได้มาก คนที่หารายได้ขนาดเนี้ยถือว่าหาได้น้อย ผมใช้ cycle อยู่สองอย่างนะฮะ
ค่ะ
success cycle กับ life cycle คนส่วนมากนะตอนเนี้ยจะใช้ชีวิตแบบ life cycle คือชีวิตโดยปกติทั่วไปนะครับ หาก่อน ได้รับรายได้เข้ามาก่อนนะครับ รับรายได้เข้ามาใช้ก่อน
ค่ะ
เหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บ
สมมติได้เงินเดือนมาแสนหนึ่ง
เอ่อ
จะใช้ใช้ไปให้เรื่อยๆ
ใช้ไปก่อนเลยกินเที่ยวซื้อโทรศัพท์ใหม่เพื่อนชวนไปปาร์ตี้เดินทางต่างประเทศนะฮะ
เหลือค่อยเก็บ ค่ะ อ่า ค่ะ
รับมาแสนหนึ่งใช้ไปแล้วฮะเท่าไหร่ฮะบางคนก็แสนหนึ่งเดือนชนเดือนไงมันเลยมีคำว่าเดือนชนเดือนนะ
แสนหนึ่ง ชนเดือนเลย ค่ะ
แต่เชื่อไหมผมเชื่อว่าทุกๆคนนะ
ค่ะ
รวมถึงตัวผมเองในแต่ก่อนด้วยนะ
ค่ะ
ผมเอาเงินในอนาคตมาใช้ซะด้วยซ้ำหาแสนนะแต่บางทีใช้สองแสนบัตรเครดิตไงครับ
อืม หมายถึงว่าเรารูดไปก่อน
ใช่เราเอาเงิน
รูดก่อนผ่อนทีหลัง
ใช่เราเอาเงินในอนาคตที่เรายังไม่ได้ทันหามาได้เลยอ่ะมาใช้แล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อโทรศัพท์ศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนผมเอาเงินในอนาคตสิบเดือนของตัวเองมาใช้แล้วนะ
ค่ะ อ่าค่ะ
ใช่ไหมครับอันเนี้ยคือ life cycle โดยทั่วไปเลยตัวผมเองก็เคยเคยอยู่ในอยู่ในการจัดการแบบ
อืม
life cycle มาก่อนนะมันเลยทำให้วันเนี้ยเราอาจอาจจะหารายได้ได้เยอะก็จริงนะแต่เรามองไม่เห็นเงินเลยว่าเราอะเก็บเงินได้เท่าไหร่เรามีเงินเก็บเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เรามีเงินสำหรับแผนการเกษียณอะเท่าไหร่แล้ว เราพร้อมที่จะเกษียณแล้วหรือยัง
ค่ะ
เจ็บไข้ได้ป่วยวันเนี้ยเรามีเงินที่พร้อมสำหรับการรักษาของเราหรือยัง เฮ้ยเกิดเราเป็นโรคร้ายแรงหรือทุพพลภาพนอนเป็นผักติดเตียงตื่นไปทำงานไม่ได้เฮ้ยเรามีแผนสำรองสำหรับค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องใช้ชีวิตในวันที่เราทำงานไม่ได้แล้วหรือยัง
อืม ค่ะ
เฮ้ยเรามีเงินสำหรับให้กับลูกของเราให้กับคนในครอบครัวของเราในวันที่เราไม่อยู่แล้วอะ ควรมีสักเท่าไหร่แล้วเราเตรียมไปแล้วหรือยัง
ค่ะ อืม
วันเนี้ย หามากหาน้อยไม่เกี่ยวแต่จัดการเงินพวกนี้ไว้แล้วหรือยัง
อืม
ใช่ไหมครับเตรียมเตรียมไว้แล้วหรือยังและ
ค่ะ อ่า
เตรียมไว้มากพอหรือเปล่า แต่ในขณะเดียวกันนะครับ
ค่ะ
success cycle หรือคนที่มีการวางแผนการเงินที่ถือว่าเอ่อเขาเรียกว่า ประสบความสำเร็จในเรื่องของการวางแผนการเงินในชีวิตแล้วกันเนาะวันนี้เขาจะมีวิธีการจัดการที่แตกต่างไป เออหาได้เท่าไหร่หามา ส่วนแรกที่เขาจะทำการจัดการเลยก็คือเก็บออมก่อน ในเรื่องที่จำเป็นวางแผนเกษียณคุณเจเจอยากเกษียณไหมครับหรือว่าอยากทำงานจนเก้าสิบเก้าปีเลย
อยากเกษียณแล้วค่ะ
อยากเกษียณแล้วเนาะ
อายุของการเกษียณนะคะอันนี้คือมันมันมีตัวเลขที่แน่นอนไหมแล้วก็แบบมันมันจะต้องประเมินจากอะไรที่ว่าเกษียณแล้วเราเราจะต้องมีเงินเท่านี้
จริงๆ ตอนนี้ณปัจจุบันนะครับมีแอปพลิเคชันหรือเครื่องมือทางด้านการเงินน่ะหลายอย่างเลยที่มาช่วยวางแผนในเรื่องของการเกษียณให้ให้กับคนให้กับเราได้เนาะ
ค่ะ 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 อืม
นะครับแต่สิ่งแรกเลยนะฮะต้องคุยกับตัวเองให้ชัดเจนก่อนว่าวันนี้ ความต้องการของตัวเองที่จะเกษียณอายุอ่ะ คือยังไงบางคนอยากเกษียณตอนอายุสี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบนะครับแล้วหลังเกษียณนั้นน่ะอยากจะมีไลฟ์สไตล์ หรือมีชีวิตอะครับ
อืม แบบไหน
ยังไงหรือคุณเลือกได้
อ่าค่ะ ค่ะ
คุณขึ้นเครื่องบินคุณยังเลือกได้เลยว่าจะนั่ง Economy ใช่ครับจะนั่ง Business Class หรือจะนั่ง First Class
อ่า ค่ะ
แล้ววันเนี้ยคุณจะต้องนั่ง flight ที่เป็น retirement flight อะที่เป็นการเกษียณในระยะยาวอะอยากนั่งแบบไหนล่ะครับอ่ะแบบประหยัดหน่อยอยากจะใช้ในอนาคตสักเดือนละหมื่นห้านะฮะอยากจะทั่วไปหน่อยสักสามหมื่นต่อเดือนเป็นต้นไปหรือปีละสามแสนหกใช่ไหมครับอยากจะดีหน่อยเป็น first class ไปเลยมีเงินใช้สักเดือนละแสนในยามเกษียณเฮ้ยวันเนี้ยคุยกับตัวเองก่อนว่าไลฟ์สไตล์หรือว่าช่วงชีวิตในอนาคตของตัวเองในวัยเกษียณอะอยากมีชีวิตแบบไหน
ค่ะ เหมือนเราจะต้องมองภาพตัวเองในอนาคตก่อนใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเจเจบอกว่าเจเจอยากทำงานถึงแค่อายุห้าสิบ
ใช่ ใช่ครับ อืม
พอที่เหลืออยากใช้ชีวิตอยากเกษียณและอยากจะ
อืม
enjoy และ
หลักๆง่ายๆก่อนดูว่าวันนี้ตัวเองอายุเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
อยากจะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่
ค่ะ
อ่าสมมติตอนนี้อายุสามสิบใช่ไหมครับสมมติคุณเจเจโอหน้าเหมือนอายุสามสิบเลยนะฮะอ่า
ได้ค่ะ
อายุสามสิบได้ค่ะเลยฮะ
ค่ะ
อายุสามสิบใช่ไหมครับทำงานอยากจะเกษียณตอนอายุห้าสิบมีระยะเวลาทำงานอีกยี่สิบปีหลังจากเกษียณอ่ะห้าสิบจนถึงอายุเฉลี่ยโดยคนไทยแปดสิบห้าปีแล้วกันเนาะโดยประมาณนะครับ
ค่ะ ห้าสิบ ค่ะ อ่าค่ะค่ะ
คุณเจเจต้องใช้ชีวิตยามเกษียณอีกเอ่อสามสิบห้าปีใช่ไหมครับสมมุติอยากจะใช้เงินเดือนเดือนละสักห้าหมื่น ห้าหมื่นปีหนึ่งหกแสนใช่ไหมครับคูณสามสิบห้าปีตีไปประมาณเกือบเกือบจะยี่สิบล้านละ
ค่ะ
ผมได้โจทย์มาแล้วว่าห้าสิบปี
ค่ะ
คุณเจเจจะเกษียณใช้ชีวิตอีกสามสิบห้าปีต้องมีเงินยี่สิบล้านอย่างต่ำการบ้านของนักวางแผนการเงินก็คือ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ทำยังไงให้ภายในระยะเวลายี่สิบปีเนี่ยคุณเจเจอะสามารถเก็บเงินยามเกษียณให้ได้ใกล้เคียงกับเป้าหมายที่คุณเจเจต้องการให้ได้มากที่สุด
แล้วเราต้องทำยังไงเพื่อให้วันนี้เรามีเงินที่จะเก็บไปจนถึง ยี่สิบล้านในในวันนั้นคือเราอาจจะต้องประหยัดหรือเราอาจจะต้องแบบ หาเงินเพิ่มเพื่อให้เรามีเหลือเก็บเราจะมี
ผมแชร์ไอเดียคร่าวๆแล้วกันเนาะสิ่งแรกก็คือว่าที่คุณเจเจบอกเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราต้องประหยัด
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นนะครับอ่าฟิกคอที่มันเกิดขึ้นนะครับอะไรที่รู้สึกว่าไม่จำเป็นหรือสิ่งที่เรียกว่าหนี้เสียนะหนี้บัตรเครดิตต่างๆพวกเนี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
เราต้องรีบจัดการตรงเนี้ยให้ได้มากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้ฟิกคอที่เกิดขึ้นน่ะมันมีน้อยใช่ไหมครับเราจะได้เหลือเงินมาเก็บออมมากขึ้นนะครับวิธีที่สองก็คือวันเนี้ยอาชีพที่สองที่สามที่สี่อ่ะมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติละมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะวันนี้เห็นเยอะแยะเลยครับคุณเจเจ
ค่ะ
ทำงานประจำอยู่ตกเย็นทำอะไรครับ ไลฟ์ขายของถูกต้องปะกลางคืนไลฟ์ขายของแพ็คของขายลูกค้าละใช่ไหมครับอาชีพที่สองที่สามที่สี่อ่ะเกิดขึ้นน่ะก็เพราะก็เพื่อเนี่ยฮะทำให้ที่คุณเจเจบอกนะครับเก็บเงินให้ได้หาเงินให้ได้มากขึ้นนะครับนะฮะ
ใช่ออนไลน์ ขายของออนไลน์ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนวิธีที่สามอาจจะเป็นในเรื่องของเฮ้ยวันนี้ถ้าเรารู้จักการจัดการการเงินนะฮะ
ค่ะ
รู้ธรรมชาติของผลิตภัณฑ์ทางเงินทางการเงินต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรกองทุนประกันนะครับเอ่อหุ้นกู้ต่างๆถ้าเราเข้าใจโลกของการเงินให้มันมากพอเราจะมีวิธีในการที่ให้เงินนะครับช่วยทำงานกลับมาให้เราด้วย ดีกว่าเราให้เงินอ่ะอาจจะฝากไว้อยู่นิ่งๆเฉยๆ
อืม อืม
ดอกเบี้ยขาลงเสียภาษีอีกใน
อืม
ในวันที่ดอกเบี้ยมากๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ถ้าเรารู้จักโลกของการลงทุนหรือโลกในการจัดการการเงินที่ที่เราเข้าใจธรรมชาติของมันมากขึ้นอ่ะเราจะรู้วิธีการที่จะทำให้เงินอ่ะช่วยทำงาน
ค่ะ
กลับมาให้เราด้วยเขาจะมีคำพูดคำหนึ่งว่า
ค่ะ
ถ้าวันเนี้ย เรายังหาเงินในวันที่เราหลับไม่ได้อะ เราจะต้องทำงานไปตลอดชีวิต
คือเราหยุดทำงานเมื่อไหร่ปั๊บ
รายได้ก็ไม่เข้า
อืมหยุดเลย
อ่าแต่ถ้าเรามีวิธีทำให้เงินน่ะทำงานได้แม้ในตอนที่เราหลับ
ค่ะ อืม
อันนั้นน่ะถึงจะช่วยให้เป้าหมายหรือการจัดการเงินของเราอ่ะใกล้เคียงกับเป้าหมายที่เราต้องการมากขึ้นละกัน
แล้วมันมีวิธีอะไรบ้างคะที่แบบถ้าเกิดเราหยุดและวันหนึ่งเราอยากพักแล้วยังจะให้มันมีรายได้เข้ามา
อ่า ประเภทของรายได้มันจะมีอยู่สองแบบนะครับคุณเจเจ
ค่ะ
Active Income กับ Passive Income Active Income เนี่ยเราต้องใช้แรงของเราในการทำไป เพื่อแลกกับรายได้ที่จะเข้ามา
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับเราต้องใช้ทั้งแรง
ค่ะ
ทั้งเวลาเลยนะก็เหมือนกับวันเนี้ยทุกทุกวันทุกวันที่คนออกมาทำกันตื่นเช้านะครับแปดโมงเช้าไปทำงานสี่โมงเย็นกลับบ้าน
อ่าค่ะ
ทำแบบนี้
ค่ะ
วันไหนเราไม่ได้ไปทำวันไหนเราลาเราป่วยเราก็ไม่ได้รายได้ที่เข้ามาใช่ไหมครับอ่าไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทหรือ
ค่ะ
ธุรกิจส่วนตัวพ่อค้าแม่ค้าต่างๆนานาอย่างเงี้ยครับประเภทเนี้ยเราว่าเราเรียกว่า
ค่ะ
active income
ค่ะ
นะครับส่วนอีกประเภทหนึ่งเราเรียกว่า passive income ซึ่ง passive income เนี่ย เราไม่ต้องใช้แรงครับแต่เราใช้เวลาเพื่อให้เงินของเราหรือให้ asset ที่เรามีอยู่เนี่ยทำเงินกลับมาให้เราด้วยแต่ต้องแลกกับเวลานะยกตัวอย่างเลยครับ
ค่ะ
ปล่อยคอนโดเช่า อ่าผมมี
อ๋อแบบไปไปซื้อไปลงทุน
อ่าไปซื้อคอนโดไปซื้อคอนโดไว้แล้วก็ปล่อยให้เป็นปล่อยเช่าเอาอาจจะเดือนละสักหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยอ่าคุณจะจะอยากมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
passive อยากอยากมีรายได้ที่เรียกว่า
ค่ะ
passive income ไหมแบบไม่ต้องทำงานก็มีเงินเข้ามาให้ช้อปปิ้งแล้วอย่างเงี้ยอยากมีเนาะอยากมีสักเท่าไหร่อ่ะสมมติอยากมีสัก
นะ ค่ะ หยุดแล้วก็ เอาต่อเดือนใช่ไหม
สมมติ เออเออ
อุ๊ยใช้เงินไม่เยอะเดือนหนึ่งสักประมาณแบบสามสามหมื่นห้าหมื่น
สามหมื่นห้าหมื่นใช่ไหมครับอ่า
อ่ะพอละใช่ค่ะ
passive income แบบห้าหมื่นนะอ่า passive income แบบห้าหมื่นนะคุณเจเจอ่ะต้องปล่อยคอนโดเช่าอ่ะสมมติปล่อยคอนโดเช่าได้สัก
ค่ะ อ่าค่ะ อืม
ห้องละหนึ่งหมื่นบาทต่อเดือนคุณเจเจอยากมีห้าหมื่นใช่ไหมครับคุณเจเจก็ต้องมีคอนโดห้าห้องใช้เงินต้นเท่าไหร่ครับในการซื้อคอนโดห้าห้อง
คอนโดเดี๋ยวนี้ถ้าจะให้ได้หมื่นหนึ่งก็ต้องแบบสามสี่ล้านอัพแล้วใช่ไหม
อ่า สามสี่ล้านอัพ
เดินทางสะดวกอีก
ใช่รถไฟฟ้าใช่ไหมฮะอ่าเดินทางสะดวก
ใช่ อ่า
สี่ล้านต่อห้องต้องมีทั้งหมดห้าห้อง
สี่ล้านคูณห้า
ยี่สิบล้านคุณเจเจพร้อมลงทุนเลยไหมครับเพื่อที่จะสร้าง passive income ให้คุณเจเจ
ค่ะ ค่ะ
เดือนละสักห้าหมื่นบาทเนาะ
ถ้าเกิดไม่มีต้นทุนตรงเนี้ยแล้วเราเราจะทำยังไงต่อ
เราก็ต้องหาวิธีในการสร้าง
ค่ะ
passive income แบบที่ไม่ได้ต้องใช้เงินลงทุน
ค่ะ
ขนาดนี้ก็ได้ครับ
มันมีจุดอะไรที่คุณก้องเริ่มมองว่าโอเคฉันจะต้องหา passive income ให้กับตัวเองแล้ว
ต้องบอกก่อนว่า passive income เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมอะบังเอิญมาได้รู้จักและเข้าใจมันหลังจากที่ผมมา
ค่ะ
เริ่มทำอาชีพที่ปรึกษาการเงินและประกันชีวิตมากกว่า เออจากเดิมที่เราไม่เคยรู้จักคำว่า
ไม่ ค่ะ
passive income เลย
คือก่อนหน้านั้นก็คุณก้องก็ทำงาน
อ่า ทำงานทำธุรกิจตื่นเช้ามา
อ่ะ ค่ะ
เปิดร้านขายของใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ่าค่ะ
วันไหนอยากจะไปเที่ยวไม่สบายอยากจะพักผ่อนก็ปิดร้านรายได้ก็ไม่เข้า
ค่ะ อ่า
เราก็ทำในใช้ชีวิตแบบอย่างนั้นอะมาโดยตลอด
ค่ะ ดูแล้วแบบถ้าเกิดคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเราก็ต้องรู้สึกว่าเออเขารายได้เยอะแล้วเนาะเขาไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการจัดการเงินค่ะแล้วทำไมคุณก้องถึงถึงเริ่มสนใจเรื่องนี้ค่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม ต้องแยกกันระหว่างความสามารถในการหาเงิน
ค่ะ อ่ะค่ะ
กับวิธีในการจัดการเงินที่ดี
อ่ะ
นะครับอ่า
ค่ะ
ตอนนั้นนะตอนที่ผมทำธุรกิจอะเนาะ
ค่ะ
รายได้ดีครับความสามารถในการหาเงินมี
อืม หาได้เยอะ
ผมหาได้หกหลักเลยนะต่อเดือนนะ
หกหลักเลยเหรอเมื่อสมัยกี่ปีที่แล้ว
อ่าหกหลักเลย สิบกว่าปีที่แล้วแล้วกันเนาะอ่าเราทำธุรกิจอ่าทำธุรกิจเป็นเป็นความโชคดีของขาขึ้นของธุรกิจที่เราทำด้วยนะครับ
สิบ ได้หกหลัก ค่ะ ค่ะ เยอะนะ ค่ะ ตอนนั้นขอโทษทีตอนนั้นทำอะไรนะคะ
ตอนนั้นเปิดร้านขายโทรศัพท์มือถือกับพวก
อ๋อค่ะค่ะ
gadget อะครับ อ่าขายโทรศัพท์มือถือขาย
อืม ค่ะ
อุปกรณ์เกี่ยวกับโทรศัพท์ gadget ต่างๆนานานะรายได้อะรายได้ดีครับเพราะมันเป็นขาขึ้นของ
ค่ะ อืม
business นะครับ
ค่ะ
แต่พอกลับมาย้อนดูว่ารายได้ที่เราหามาเราไม่ได้มีวิธีการจัดการกับมันที่ถูกต้องเลย เออเงินเข้ามาแทนที่เราจะแบ่งสัดส่วนของเงินให้ชัดเจนอะ
อืม ค่ะ
สุดท้ายแล้วปัญหาของของนักธุรกิจของเจ้าของธุรกิจหลายๆคนแล้วกันเนาะเขาเรียกว่าเงินหมุน
ค่ะ ได้เข้ามาแล้วมันก็จะต้องถูก
อ่า ก็ต้องอยากเพิ่มรายเพิ่มยอดขายของตัวเองใช่ไหมครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
การเพิ่มยอดขายของตัวเองเนี่ยส่วนมากคนจะเอาไปลงของมากขึ้น
ค่ะ
เพราะคิดว่ายิ่งมีของยิ่งขายได้เยอะของเยอะยอดขายก็จะตามมาใช่ไหมครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเงินหมุนครับกำไรหรือรายได้ที่หามามันกลายไปเป็นสต็อก
อ่าที่ ค่ะใช่ อ่าค่ะ อืม ก็คือได้เงินมาแล้วก็ต้องเอาไปลงทุนเพิ่มเพื่อที่
ไปลงของใช่
เราก็อยากจะได้กำไรเพิ่มอยากจะได้
อ่าเอาไปเปิดสาขาเพิ่มเอาไปทำสาขาใหม่อะไรพวกเนี้ยนะครับ
อ่า ค่ะ อ่าขยายธุรกิจค่ะ
ใช่ฉะนั้นกำไรหรือการจัดการเงินอ่ะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าการจัดการเงินอาจจะไม่ได้ดี
อื
เอ่ออาจจะอาจจะไม่ได้แบบเป็นวิธีการที่ถูกต้องแล้วกันเนาะ
ม ค่ะ
รวมถึงการจัดการการเงินของตัวเองด้วย เออเราไม่เคยแบ่งเลยว่าเฮ้ย
ค่ะ
เงินเดือนที่เราควรจะได้หรือว่าเงินเก็บที่เราควรจะมีต่อเดือนอ่ะ
อืม ค่ะ
มันควรจะมีเท่าไหร่เราเป้าหมายทางด้านการเงินส่วนบุคคลหรือส่วนตัวของเราเองอ่ะ มีเรื่องอะไรบ้าง เออเราไม่เคยมาว่านั่งวางแผนเรื่องการเกษียณเลยว่าเฮ้ยเราจะเราจะต้องเปิดร้านแบบเนี้ยไปจนอายุเท่าไหร่วะหรือเราต้องมีรายได้เท่าไหร่ถึงจะเกษียณได้การใช้ชีวิตหลังเกษียณของเราจะเป็นยังไงใช่ไหมครับเฮ้ยแล้วแล้วระหว่างทางในการเกษียณอ่ะมันมีปัจจัยความเสี่ยงอื่นๆที่มีโอกาสเกิดขึ้นอีกเยอะเราไม่เคยคิดเลยอย่างเช่นการเอ่อ
ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เจ็บไข้ได้ป่วยค่ารักษาพยาบาลโรคร้ายแรงอุบัติเหตุต่างๆพวกเนี้ยไม่เคยคำนึงถึงเลยนะครับ
อะ ค่ะ อืม ค่ะ
จนจุดเปลี่ยนที่คุณเจเจถามเมื่อกี้ว่าเฮ้ยเรามาเริ่มแบบศึกษา passive income ได้ยังไงนะครับก็ก็คราวเนี้ยก็เลยเริ่มที่จะต้องแบบคำนึงถึงแผนการเงินของตัวเองละเออ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยติดต่อเข้ามาจากพี่ที่รู้จักท่านหนึ่งนะครับที่ทำอาชีพที่ปรึกษาการเงินและและประกันชีวิตอยู่แล้วด้วยว่าเฮ้ยเราสนใจอยากจะเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะมาจัดการกับตัวเอง
ค่ะ อืม แสดงว่าที่คุณก้อง เข้ามาแบบเริ่มเริ่มมาทำอาชีพเนี่ยนะคะ
ครับ
เริ่มต้นก็คือสนใจที่จะวางแผนให้กับตัวเองก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนั้นก็เข้ามาด้วยจุดประสงค์เข้ามาวางแผนให้กับตัวเองก่อนเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อพอเข้ามาศึกษาปุ๊บพอได้เห็นภาพเห็นประโยชน์จากการวางแผนการเงินให้กับตัวเองแล้วครับก็เริ่มที่จะไปเป็นเอานำไปเป็นอาชีพครับในการที่จะแนะนำคนอื่น
ค่ะ อืม
อ่าไปบอกต่อคนอื่นนะไปช่วยในเรื่องของการวางแผนการเงินให้กับคนอื่นๆมากขึ้นนะครับเออแล้วพอทำไปปุ๊บเสร็จแล้วเราเริ่มเห็นรายได้อะฮะที่มันดีจากในอาชีพนี้ไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่มาจาก
อืม ค่ะ
Active Income และ Passive Income นะครับนอกจากเนี้ยผมก็ยังมีการสร้างทีมงานนะครับเอ่อหน่วยงานขึ้นมาปัจจุบันก็เป็นผู้บริหารหน่วยการเป็นผู้บริหารหน่วยก็เหมือนกับให้เราอะครับเป็นเจ้าของธุรกิจธุรกิจหนึ่ง
อืม ค่ะ
อ่า
อืมค่ะ
บริหารทั้งน้องๆในทีมนะครับบริหารลูกค้าต่างๆนานาพวกเนี้ยเราก็สามารถแบบนำ skill จากจากงานเดิมที่เราเคยทำนะที่เคยเป็นเจ้าของร้านนะฮะเป็นนักวิเคราะห์ในการต่างๆพวกเนี้ยเอา skill ของความเป็นผู้นำนะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลในการออกแบบ
ค่ะ
ในการตัดสินใจ
อืม อืม
ในการที่จะต่างๆพวกเนี้ยมาใช้กับงานปัจจุบัน
พอมีความรู้เรื่องตรงนี้แหละว่า ฉันจะต้องบริหารเงินแบบเนี้ยคุณก้องทำยังไงกับกับเงินที่คุณก้องมีตรงเนี้ยต่อไปค่ะแบบมีวิธีการ
อืม
manage ยังไงบ้าง ค่ะ
สิ่งแรกเลยนะเงินต้องมีที่อยู่ เงิน
ไม่ไม่ไม่ใช่ไปอยู่ในธนาคาร
เออไม่ได้ไปอ่าเงินต้องมีที่อยู่ครับเงินเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำอาจจะต้องไปอยู่ในแก้วหรือในขวดใช่ไหมครับอยู่ที่ไหน
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
เงินต้องมีที่อยู่อยู่ที่ว่าอยู่ที่ไหนแล้วมันจะเกิดประโยชน์กับตัวเรามากที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เงินอยู่ในโอ่งในตุ่มเกิดประโยชน์อะไรไหมครับ
ก็ อยู่ร้อยก็เหลืออยู่ร้อย
อ่า อ่า
ค่ะ
เผลอๆโดนปลวกกินด้วยนะใช่ไหมฮะหรือว่าโดนขุดไปก็ไม่รู้ตัวนะครับเงินอยู่ในธนาคารข้อดีคือถอนเข้าออกการันตีความปลอดภัยใช่ไหมครับอ่าเงินเริ่มเข้ามาอยู่ในสินทรัพย์ทางการเงินอื่นๆอย่างเช่นประกันสะสมทรัพย์อ่าอาจจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการฝากธนาคารเฉยๆ
ค่ะ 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 อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เงินเริ่มเข้าย้ายมาอยู่ในเรื่องของกองทุนรวม
ค่ะ
หรือตลาดหุ้นหรือสินทรัพย์ทางการเงินเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ทางการเงินอื่นๆก็ตามนะครับ
ค่ะ
การที่เรารู้จักผลิตภัณฑ์ทางการเงินอื่นๆมากขึ้นน่ะมันจะเป็นข้อได้เปรียบสำหรับเรา เหมือนเรามีความรู้อะครับที่จะช่วยในการตัดสินใจหรือหรือเลือกได้ว่า
อืม อืม ค่ะ
สินทรัพย์ทางการเงินแบบไหนอะ asset แบบไหนอะที่มันเหมาะกับตัวเรา
ค่ะ
นะการที่ให้เงินช่วยทำงานกลับมาหาเราตัวเราได้อะ มันก็ทำให้คุณเจเจอะไม่ต้องทำงานเหนื่อยไง
อืม
เอออย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าคุณเจเจต้องมีเงินยี่สิบล้านใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้คุณเจเจสามารถ วิ่งทำงานด้วยตัวเองแบบเต็มที่เลยเก็บยี่สิบล้านภายในเวลาระยะเวลายี่สิบปีอะทำได้ไหมทำได้แต่เหนื่อยนะใช่ป่ะอาจจะถ้าอาจจะได้แต่เหนื่อยนะ
อ่ะ ค่ะ มันค่ะ ก็น่าจะเป็นเชิงที่ว่าต้องลงแรงลงแรงเพื่อเพื่อที่จะให้ได้รายได้กลับมาค่ะ
อ่าใช่แต่เรา ใช่ แต่ละถ้าเราเรียนรู้วิธีการที่จัดการ
อืม ค่ะ
รายได้ของเราอย่างเงี้ยเงินของเราที่มีอยู่อะให้ช่วยทำงานกลับมาให้เราด้วยอะเหมือนคุณเจเจมีมีร่างแฝด
ค่ะ อืม
มีฝาแฝดอะที่ช่วยทำงานคู่กัน
เป็น เจเจสอง
อ่าเป็น เจ เจสอง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเงินของคุณเจเจที่อยู่อีกที่หนึ่งแหละแต่เขาช่วยทำงานกลับมาให้คุณเจเจด้วยแต่ถ้าคุณเจเจมีแบบเนี้ยหลายๆที่หลายๆที่อ่ะเหมือนคุณเจเจมีตัวเองอ่ะเป็นสิบเป็นร้อยที่
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนภายใต้หนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันแต่มี เจเจ
ค่ะ
หนึ่งร้อยคนทำงานช่วยช่วยกันหารายได้แบบเนี้ยฉะนั้นเป้าหมายการเงินยี่สิบล้านอ่ะมันก็อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องยากถ้าเรารู้จักวิธีการจัดการเงินที่ดี
มันจะต้องมีต้นทุนหรือมีแบบวิธีการอะไรยังไงบ้างเพื่อที่ได้มีมี เจ เจ สองแล้วก็ให้เงินมันรันไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ต้องไปลงแรงกับมันเป็น
อืม
double
สิ่งเดียวเลยครับคือความรู้ถ้าเรามีความรู้อ่ะเราจะเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายๆครั้งว่าลงทุนนะฮะผลตอบแทนไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังลงทุนในสินทรัพย์ที่เพื่อนว่าเขาว่าหรือโดนชักชวนในการลงทุน
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
โดยที่ตัวเองยังไม่ได้เข้าใจเลยว่าเงินของเราไปทำอะไร
ค่ะ
ทำที่ไหนใช่ไหมครับถ้าเรามีความรู้ที่มากพอมันก็จะช่วยให้เราอ่ะเข้าใจธรรมชาติของการเงินการลงทุนได้มากขึ้น
อืม
เข้าใจธรรมชาติของ character ของของผลิตภัณฑ์การเงินต่างๆแล้วช่วยให้เรามีความมั่นใจในการที่จะตัดสินใจในเรื่องของนั้นนะ คุณเจเจง่ายๆเลยครับคุณเจเจแค่คิดว่าวันนี้เป้าหมายของคุณเจเจคืออะไร คือสมมติยี่สิบล้านที่จำเป็นต้องมีแล้วความสามารถในการหาเงินของคุณเจเจนะตอนนี้มีเท่าไหร่สมมติมีแค่เดือนเท่านี้คำนวณระยะเวลากับวิธีในการจัดการเงินตอนนี้มันไปไม่ถึงเฮ้ยลองขยับเงินของตัวเองอะ ไปในส่วนที่ให้เงินช่วยทำงานกลับมาให้เรา แต่ก็ยังขาดอยู่ ฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำเพิ่มคือหาประเภทของรายได้อื่นๆอ่ะเพื่อมา support เรามากขึ้น
อืม ค่ะ
ถ้าเราหาเป็นอาชีพที่สองที่สามที่สี่มากขึ้นอ่ะเราก็หารายได้ที่เป็น active income กลับมาให้เราใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรารู้จักอาชีพหรือวิธีการจัดการที่ช่วยสร้าง passive income ให้กับมาที่เราด้วยมากขึ้นด้วยเนี่ยคุณเจเจก็จะเหมือนกับผ่อนแรงหรือเบาแรงไปได้มากกว่า
อาจจะมีบางคนที่เขายังไม่ได้มองว่า ความสำเร็จในชีวิตคืออะไรมันอาจจะไม่ได้ตั้งเป้าตรงนั้นอะคุณกองแบบ
อืมอืม ครับ
วันนี้แค่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยเงินเดือนฉันเข้ามาแล้วเนี่ยห้าหมื่นบาทแล้วฉันต้องจัดการยังไงอะ
อืม ผมให้วิธีการเรียกว่า money management ง่ายๆแล้วกันเนาะเบื้องต้นเลยพื้นฐานนะ
อ่ะค่ะ ได้ค่ะ
วันนี้สามารถทำได้เลยทันทีแล้วกันเนาะสิ้นเดือนละเงินเดือนออกมาปุ๊บนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลักการง่ายๆครับอ่าผมจะแนะนำนะครับทุกคนเสมอว่าเฮ้ยถ้ามีเงินหนึ่งร้อยบาทเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
สิ่งแรกที่ควรจัดการเลยคือสิ่งที่เรียกว่าค่าใช้จ่ายที่จำเป็น
อืม
หรือเราเรียกกันว่า fixed cost ใช่ไหมครับ
ค่ะ
fixed cost ในณปัจจุบันสำหรับคนหนึ่งคนเนี่ยไม่ควรเกินครึ่งหนึ่งจากรายได้ที่รับมา อ่าถ้าสมมุติว่าเกินเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
จากที่เราหาได้เนี่ยเฮ้ยต้องมาจัดการละอะไรที่ประหยัดได้ อะไรที่ปรับได้อะไรที่ลดได้เพื่อให้มันเพื่อให้มันอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกห้าสิบบาทที่เหลืออีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องเริ่มคือเริ่มเลยก่อนที่จะเอาไปใช้คือ
ค่ะ
เก็บก่อนครับร้อยบาท
ค่ะ
จ่าย fixed cost ไปละห้าสิบบาทครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับเหลืออีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
เก็บออมก่อนเลยครับคืออันดับถัดไปสักยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม อ๋อคือคือเราไม่ได้ต้องเก็บหมดเราแค่
อ่า ใช่ไม่ต้องเรื่องเก็บหมดครับเก็บก่อนเหลือเท่าไหร่ครับค่อยไปใช้นี่คือสมการการเงินที่มันควรจะเป็นแต่ณปัจจุบันร้อยหนึ่งจ่าย
อ๋อค่ะ
fixed cost ห้าสิบที่เหลือคืออะไรครับใช้หมดไม่ทันได้เหลือเก็บ
ค่ะ
อ่าฉะนั้นสมการการเงินง่ายๆครับณวันนี้นะหามานะครับใช้ที่จำเป็นไม่เกิน
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เก็บออมในเรื่องที่จำเป็น
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอาจจะเหลือใช้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดือนไหนเหลือมากใช้มากครับเดือนไหนเหลือน้อยใช้น้อยผมเป็นคนที่ไม่มานั่งทำบัญชีรายรับรายจ่ายส่วนตัวนะเพราะว่าผมผมอะอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบไม่ได้มีเวลามานั่งทำขึ้นรถกินข้าวอะไรเยอะเท่าไหร่แต่ระบบการจัดการเงินแบบเนี้ยช่วยให้ชีวิตผมอะง่ายขึ้น
อืม อืม ค่ะ
ผมรู้เลยว่าเดือนเนี้ยเงินผมเข้ามาเท่าเนี้ยผมตัดฟิกคอร์สไปเท่าไหร่
อืม
เก็บออมเลยสิ่งแรกเหลือให้ผมใช้เดือนเนี้ยเท่าเนี้ยฉะนั้นหน้าที่ผมคือใช้มันไปเลยสำหรับเดือนนี้ ใช้เหลือก็เท่ากับผมเหลือเก็บเดือนหน้าได้
ค่ะ
เออใช้หมดผมสบายใจเพราะว่าแผนการเงินในอนาคตข้างหน้าผมไม่เดือดร้อนผมจัดสัดส่วนในผมที่ต้องเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้ลองคุยสัดส่วนกับตัวเองให้แน่ชัดว่าถ้าเราอยากจะมีเป้าหมายในการเก็บเงินไว้ใช้ในอนาคตเยอะๆคุณเจเจอาจจะไปปรับสัดส่วนในการเก็บออมมากกว่าที่ผมแนะนำไปก็ได้อาจจะไป สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้หรือบางคนที่ยังมีภาระในการจัดการเรื่องอื่นๆอยู่อ่ะยังมีลูกนู่นนั่นนี่นู่นอยู่อะครับอาจจะเก็บออมส่วนตัวสำหรับตัวเองเริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก่อน ดีไหมครับถ้าวันนี้เราแบ่งเงินเป็นก้อนๆอย่างชัดเจนอ่ะมันช่วยทำให้เราเห็นเป้าหมายในการเงินของตัวเองด้วยว่าเราอ่ะเดินใกล้เป้าหมายในแต่ละเรื่องอ่ะไปขนาดไหนแล้วอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเกษียณอย่างเดียวหรอกครับอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นอยากไปเที่ยวยุโรปอยากจะซื้อรถซื้อบ้านเฮ้ยลองตั้งลองตั้งเป็นโหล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 ไปดิลองตั้งแยกเป็นก้อนๆก้อนๆไว้สิ
ค่ะ
ว่าเฮ้ยไอไอเป้าหมายของแต่ละเรื่องของเราอ่ะมันใกล้ที่จะแบบเป็นจริงแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม
ค่ะ
ฉะนั้นเริ่มต้นง่ายๆหลักการ money management ง่ายๆครับ